แค่เขากินอันนี้สิ
เลี้ยงแพะจักตัวลูก
หกตัว
บู๊ยี่สิบหกตัว เลี้ยงจักปีแล้วนี่
ห้าเดือนหกเดือน
นี่
เอาตัวละหลายพันอยู่ครับ
ก็ซื้อมาก็หกเจ็ดพันแปดพัน
โอ้
ตัวหนึ่งน่ะบ่
ครับ
เอาแพงปานนั้นอยู่ตัวนี้
อืม อันแล้วบ้านนี้มีตลาดแม่นบ่ลูก
ครับ
โอ
ก็มีคนมา
้
ขอซื้ออยู่ด้วย
โอ้
ขอซื้อไป เลี้ยงนะ
เออ เอาว่าแม่นดีก็เลี้ยงงัวพุ่นบ่ซั่น
ก่อน
เพราะว่าอัน
แค่ขายกับเป็นตัวกันบ่ครับนี่
เขาผมขายเป็นตัว
อืม
เพราะผมมัน ขายสายพันธุ์นะ
อืม
ผมไม่ได้ขายเป็นกิโลยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม อืม เพราะว่าเฮาเฮาก็เริ่ม
ยังน้อยอยู่
เดี๋ยวก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะคันว่าจังซั่น
และยังน้อยอยู่ยังไม่
อืมได้ยินแต่ลูกชายว่าอีแม่เลี้ยงแพะก็ดีอยู่เด้พะนะ ก็เลยว่า โอ้ยแต่แม่เลี้ยงงัวก็สิบ่ไหวอยู่ซั่นดอกสิไปเลี้ยงแพะอีกว่าซั่นดอก
ผมสั่งไว้แต่ในคอกเลย
อืม
ไม่ได้ปล่อย
บ้านนี้กินหญ้าแล้วก็กินหยังแน่ลูก
ผมก็มีเสริมเสริมพวก
หัวอาหารบ่
หัวอาหารไม่ค่อยให้ผมจะให้พวกกากมันหมักอะไรเงี้ย
โอ้
โอ้โห
กากมันหมาคือกินคืองัวอยู่เนาะซั่นเนาะ
เราเอาหญ้าให้ ว่ามันกินหมดนะ
ปลูกปลูกนี่ตัดให้เขาบ่ฮื้อให้เขาหากินเองปลูกไว้นี่
ว่าจะตัดให้
โอ
ถ้าเกิดเราว่างเราก็ปล่อย
้
ปล่อย
อืมยามบ่ว่างก็ตัดให้ติ
สวัสดีครับ ช่องนายเลิศ Channel นะครับ ขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่มาอุดหนุนหญ้า ท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่า ไปปลูกเพื่อการเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนะครับ ลูกค้ามารับที่ไร่นะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับ และยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากติดตามช่องนายเลิศ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ